นางเขมาหญิงที่สวยที่สุดในแคว้นกำลังเดินชมสวนเวฬุวัน แล้วเห็นหญิงสาวที่งดงามกว่านางหลายเท่ายืนพัดวีให้พระพุทธเจ้า นางจ้องมองด้วยความอิจฉาแต่แล้วสิ่งที่น่าตกใจก็เกิดขึ้น หญิงงามคนนั้นเริ่มแก่ลงต่อหน้าต่อตาผิวเหี่ยวย่นผมขาวโพลนหลังค่อมแล้วล้มลงตาย ร่างเริ่มบวมพองเน่าเปื่อยกลิ่นเหม็นโชยมา นางเขมาตกใจจนขาสั่นนี่คือความจริงของร่างกายความงามที่นางภูมิใจก็ต้องเป็นแบบนี้ในที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสว่าเขมาดูร่างกายนี้สิไม่มีความยั่งยืนไม่มีความเที่ยงแท้ ขณะนั้นเองนางเขมาบรรลุโสดาปัตติผลเข้าใจความไม่เที่ยงอย่างแท้จริง จากหญิงที่หลงความงามกลายเป็นผู้เห็นธรรมในเวลาเพียงไม่กี่นาที